เย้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  สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ากอล์ฟเองนะจ๊ะ
เย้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 น้อยเย่น้อยเย่
โอ้โห
ไม่เองค่ะ
เย้ เย้เย้เย้กลับเองครับ
จะ
กูไปไหนมาวะ
ต่อเลยครับต่อเลยคอนเสิร์ตยกไม้
โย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 ่ ก๊อฟมาแล้วครับ
เย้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 น้อยเย่ ไม่มาแล้วค่ะ
เย้ เย้เย้ กลับมาแล้วครับ
ไปไหนมาเนี่ย
ผมว่าคอนเสิร์ตนี้ไม่ได้เรื่องแน่เปลี่ยนเป็นเพลงคู่ดีกว่า
ทำไมอ่ะ เพลงคู่
เพลงแบบต้นฉบับแบบพ่อแบบแม่เลย
อนุรักษ์เพลงไทย
พ่อแง่แม่งอน
จัดไป
มีใครร้องได้กับผมบ้างไหม
หนูร้องได้สบายมาก
ดนตรีมา
อ่ะ
ที่จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวันแสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่าเมื่อคราวแล้วแลมน้ำไกลไม่
ไม่เคยคิดถึงใคร
ใคร ยังห่วงบางอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
รู้อยากฟัง
ช่างพบแต่แง่งอน
จะว่าอะไรว่างอน
รักกันง่ายวอน
จะงองอนลำไป
ไม่คิดจะห่วงใย
เดี๋ยว พี่ร้องเป็นไหม
ร้องต้องเป็นสิ
ร้องเป็น ทำไมไม่ร้อง มาละ
อ้าวคุณทอมร้องไม่ได้เหรอ
ร้องได้มันแทรกอ่ะ
โอ้คุณทอมเชียงรายนี่ไม่ได้เรื่องเลยงั้นคุณเก่งกาจร้องได้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ได้ ดนตรีมา ที่จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวันแสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่าเมื่อคราวที่แลมน้ำไกล
ไม่เคยคิดถึงใคร
หัวใจพี่ยังห่วงบางอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
ช่างพบแต่แง่งอน
จะว่าไม่ไหว
บอจะงองอนลำไป
จะห่วง